สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นม .สาม ทับสองทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็เจอกันในคาบที่สองของสัปดาห์ เมื่อกี้นาธานใช่ไหมเพิ่งเข้ามานะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะก็ มาสู่เรื่องนะคะที่สองกันนะคะ ก็คือเรื่องของกระแสไฟฟ้านะคะ จากคาบที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะ ก็คือในเรื่องของความต่างศักย์ไฟฟ้าใช่ไหมคะ ความต่างศักย์ไฟฟ้าก็คือสัญลักษณ์ก็คือตัว V ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ มาถึงหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าก็คือตัว I นะคะ นักเรียนคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ นักเรียนรบกวนนะคะ ลงชื่อไว้ในห้องแชทนะคะ เดี๋ยวครูจะตามเช็คให้อีกทีนะคะ อ่านะคะ กระแสไฟฟ้าก็คือตัว I นั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะ กระแสไฟฟ้านะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ current นะคะ กระแสไฟฟ้าก็คือ จะเกิดจากการเคลื่อนที่นะคะของอิเล็กตรอน คำว่าอิเล็กตรอนคือประจุอะไรเอ่ย ประจุลบใช่ไหมคะคำว่าอิเล็กตรอนคือประจุลบนะคะ ซึ่งนะคะอิเล็กตรอนนี้นะคะก็จะเคลื่อนที่นะคะจากบริเวณหนึ่งไปยัง อีกบริเวณหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือกระแสไฟฟ้าเนี่ย มันสามารถเกิดขึ้นได้หลายวิธีนะคะ อาจจะเกิดจากความแตกต่างนะคะของพลังงานสองบริเวณนะคะ ที่เอ่อเกิดจากประจุไฟฟ้านะคะ มีการเคลื่อนนะคะผ่าน ตัดกับสนามแม่เหล็กก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเกิดจากปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีนะคะ กระแสไฟฟ้าพวกนี้ค่ะนักเรียนที่นักเรียนรู้จักกันนะคะ ส่วนโดยทั่วไปแล้วก็คือเป็นกระแสไฟฟ้าที่ใช้อยู่ตามบ้านเรือนนั่นเองนะคะ อ่านะคะ ก็เป็นกระแสไฟฟ้านะคะ ที่ไหลผ่านวัตถุ นะคะ วัตถุตรงนี้สำคัญเลยค่ะเรียน ตั้งแต่ตรงนี้เลย วัตถุที่มีสมบัติ ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้านะคะ สมบัติของตัวนำไฟฟ้าก็คือกระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้นะคะ ตัวนำไฟฟ้าคืออะไรนะคะ ก็คือเป็นวัตถุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ในสายไฟก็คือทำจากโลหะ โลหะในที่นี้ถ้าเป็นสายไฟก็คือทำจากอะไรคะ ทองแดงนั่นเองนะคะนะคะ นอกจากทองแดงแล้วนะคะ ที่เป็นโลหะก็อาจจะเป็นเหล็กนะคะ หรืออลูมิเนียมนะคะ พวกนี้เราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ถ้าครูให้นักเรียนยกตัวอย่างตัวนำไฟฟ้านักเรียนก็สามารถตอบได้เลยว่าพวกทองแดงพวกเหล็กอลูมิเนียม พวกนี้เราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้านั่นเองนะคะ อ่ะนะคะ ต่อนะคะ ส่วนวัตถุนะคะอ่าวัตถุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน วัตถุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านหรือไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้นะคะเราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะคะ insulator นะคะฉนวนไฟฟ้าก็คือง่ายๆค่ะพวกอะไรบ้างที่เป็นฉนวนไฟฟ้าก็คือพวกไม้นะคะพลาสติกเชือกยางพวกนี้เป็นฉนวนไฟฟ้าทั้งสิ้นเพราะว่า เวลาเราไปจิ้มแน่นอนว่าไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเอาเออลองเอาทองแดงไปไปแหย่ลงในปลั๊กไฟแบบนี้นะคะแน่นอนเลยนะคะแป๊บเดียวกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านเราเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใช้ไม้ใช้พลาสติกพวกนี้นะคะก็เอ่อไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลได้เพราะว่ามันเป็นฉนวนนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะ นะนะคะ ต่อนะคะ เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลในวงจรนะคะเราจึงสามารถวัดกระแสไฟฟ้าในวงจรได้นะคะเครื่องมือที่ใช้วัดกระแสไฟฟ้าในวงจรนะคะมีชื่อว่าแอมมิเตอร์แต่ถ้าเป็น V หรือโวลต์เป็นเครื่องมือใช้วัดความผังศักย์นะคะถ้าใช้วัดกระแสไฟฟ้าก็คือแอมมิเตอร์นั่นเองนะคะตรงนี้ จำไว้ด้วยนะคะเครื่องมือที่ใช้วัดกระแสไฟฟ้าเราเรียกว่าแอมมิเตอร์นะคะ ซึ่งการใช้แอมมิเตอร์นะคะวัดปริมาณกระแสไฟฟ้าก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกับ มาตรวัดปริมาณน้ำฝนนะคะที่ไหลผ่าน ท่อประปานะคะก็คือ ต้องต่อนะคะแอมมิเตอร์แทรกในวงจรที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะเรียง ลำดับกันนะคะในวงจรไฟฟ้านะคะแล้วก็แอมมิเตอร์เนี่ย จะต่อแบบอนุกรมนะคะอนุกรมก็คือจะต่อแบบ
เรียกว่า
เรียงติดต่อกันนะคะ เดี๋ยวครูเช็คเองนะคะชื่อนะคะให้นักเรียนลงชื่อไว้ในห้องแชทเลยนะคะ อันนี้แบบนี้เราเรียกว่าต่อแบบอนุกรมนะคะจะเรียงต่อกันนะคะ อ่านะคะแล้วก็นะคะเพื่อให้กระแสไฟฟ้านะคะที่อ่านได้จากค่าแอมมิเตอร์นะคะเป็นค่าเดียวกับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านในวงจรนั้นนะคะแอมมิเตอร์ที่มีประสิทธิภาพนะคะการใช้งานสูงนะคะก็จะต้องสร้างให้มีความต้านทานน้อยมากนะคะเพื่อให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยในวงจรผ่านแอมมิเตอร์นะคะให้มากที่สุดนั่นเองนะคะ จึงจะได้ค่าปริมาณของกระแสไฟฟ้าในวงจรนะคะที่ถูกต้องที่สุดนะคะกระแสไฟฟ้านะคะจะมีหน่วยเป็นแอมแปร์แอมแปร์ก็คือตัว A นั่นเองนะคะแทนด้วยสัญลักษณ์คือตัว A นะคะเป็น หน่วยของกระแสไฟฟ้านะคะ อ่านะคะ แอมแปร์ตรงนี้นะคะก็เป็นหน่วยวัดของปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำนะคะที่มาจากชื่อของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่านะคะอองเรมารีอองแปร์นะคะอองแปร์ก็คือมาจากแอมแปร์นั่นเองนะคะเป็นผู้ที่ค้นพบสมบัติของไฟฟ้า และแม่เหล็กนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือสัญลักษณ์ของแอมมิเตอร์คือตัว A นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแผนภาพนะคะในการต่อวงจรไฟฟ้าโดยใช้แอมมิเตอร์ในการวัดนะคะ ตรงนี้นักเรียนจำไว้เลยนะคะนักเรียนเขียนไว้เลยตรงนี้เราเรียกว่าฐานไฟฉาย ฐานไฟฉายนะคะ ส่วนอันนี้ A ก็คืออะไรคะแอมมิเตอร์นะคะมีขั้วบวกขั้วลบนั่นเองนะคะ นักเรียนเขียนไว้เลยนะคะตรงนี้มีข้อสอบแน่นอนนะคะพวกสัญลักษณ์ของวงจรไฟฟ้าเนี่ยค่ะ บางทีในข้อสอบอื่นนะคะก็ยังมีเลยนะคะพวกสัญลักษณ์ของวงจรไฟฟ้าตัวนี้ก็คือ สัญลักษณ์ของหลอดไฟนะคะตัวนี้ อ่าอันนี้นะคะเขียนไว้ได้เลยนะคะ โอเคนะคะไปต่อกันเลย ต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นการต่อแอมมิเตอร์วัดกับกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้านะคะทำให้นำแอมมิเตอร์เนี่ยมาต่อในวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะก็คือต่อเรียงกันนะคะโดยปลายอุปกรณ์เรียงกันนะคะจนครบวงจรไฟฟ้าแล้วนำปลายด้านที่เป็นขั้วบวกของแอมมิเตอร์นะคะก็คือฝั่งนี้นะคะมาต่อกับปลายด้านหนึ่งของหลอดไฟฟ้าอีกปลายหนึ่งนะคะ กับขั้วบวกของแบตเตอรี่และนำอีกปลายหนึ่งนะคะต่อขั้วลบของแอมมิเตอร์นะคะจะได้ดังภาพตัวนี้ค่ะเรียนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาครูจะพานักเรียนไปดูนะคะการต่อวงจรอีกทีหนึ่งนะคะ อ่านะคะไฟฟ้านะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะไฟฟ้ากระแสแบ่งเป็นสองชนิดก็คือ เอ่อไฟฟ้ากระแสตรงนะคะหรือ direct current ดี ซี นะคะหรือเรียกสั้นๆว่า ดี ซี นะคะ ดี ซี เป็นกระแสไฟฟ้าที่ไหลในทิศทางเดียวกันนะคะ เป็นเอ่อกระแสไฟฟ้าที่ไหลในทิศทางเดียวตลอดนะคะ ปกติแล้วกระแสไฟฟ้านี้จะไหลจากจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าไปยังจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่าเสมอนะคะ หรือไหลจากขั้วบวกนะคะผ่านวงจรไปยังขั้วลบนะคะจากบวกไปลบตลอดเวลานะคะ พวกนี้ก็คือนะคะตัวอย่างเช่นกระแสไฟฟ้านะคะจากฐานไฟฉายเมื่อกี้ที่เราต่อเราเรียกว่าไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่พวกนี้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงแต่อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบที่สองเราเรียกว่า ไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ alternating current หรือ เอ ซี นะคะนี้ ก็จะเป็นไฟฟ้าที่มีการไหลในทิศทางการกลับไปกลับมานะคะโดยกระแสไฟฟ้าก็จะไหลจากขั้วบวกนะคะผ่านวงจรไฟฟ้าไปยังขั้วลบเหมือนกันนะคะแต่ไหลแล้วก็จะไหลจากขั้วลบนะคะผ่านไปยังวงจรไฟฟ้าไปยังขั้วบวกสลับกันไปนะคะ ไฟฟ้ากระแสสลับก็คือเป็นไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเรือนนะคะสำนักงานต่างๆกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากไดนาโมหรือเครื่องปั่นไฟพวกนี้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับทั้งสิ้นนะคะ อ่า ต่อค่ะมาถึง เอ่อ experiment นะคะ การวัดกระแสไฟฟ้านะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อศึกษาการวัดกระแสไฟฟ้านะคะ ระบุปัญหานะคะ สิ่งใดที่มีผลต่อปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้านะคะ สมมติฐานนักเรียนเขียนเลยค่ะว่าจำนวนถ่านไฟฉายที่ต่อในวงจรไฟฟ้ามีผลต่อกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้านั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เสร็จหรือยังคะนักเรียน เสร็จยังคะ เสร็จยังลูก สมมติฐานเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะ ไปต่อนะคะ อุปกรณ์นะคะ ในการทดลองก็จะมีแอมมิเตอร์นะคะ หลอดไฟฟ้าหนึ่งดวง สายไฟพร้อมปลั๊กนะคะถ่านไฟฉายขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์สามก้อนพร้อมกระบะนะคะ วิธีการทดลองนะคะ ก็หนึ่งก็คือต่อวงจรไฟฟ้าที่ประกอบด้วยถ่านไฟฉายขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์หนึ่งก้อน พร้อมกระบะหลอดไฟฟ้าและแอมมิเตอร์นะคะ สังเกตความสว่างของหลอดไฟฟ้าและการเบนของเข็มเข็มแอมมิเตอร์และบันทึกผลนะคะสองก็คือเพิ่มถ่านไฟฉายในกระบะจากหนึ่งก้อนเป็นสองก้อนนะคะ สังเกตความสว่างของหลอดไฟฟ้าและการเบนของแอมมิเตอร์และบันทึกผลนะคะสามเพิ่มถ่านไฟฉายในกระบะจากสองก้อนเป็นสามก้อน สังเกตจากความสว่างของหลอดไฟฟ้าและการเบนของแอมมิเตอร์และบันทึกผลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าของการทดลองนะคะโดยการวัดกระแสไฟฟ้านั่นเองนะคะ บันทึกผลการทดลองค่ะนักเรียนเขียนเลยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเราใส่ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะคะ ความสว่างน้อยที่สุดนะคะแอมมิเตอร์เนี่ยเบนน้อยที่สุดเลยนะคะ พอเพิ่มจำนวนถ่านไฟฉายเป็นสองก้อนนะคะ ความสว่างก็ เอ่อจะมากกว่าถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นมากกว่าถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็พอใส่ไปสามก้อนนะคะ สว่างมากที่สุดแล้วก็เบนมากที่สุดนั่นเองนะคะ อภิปรายผลการทดลองนะคะ จากผลการทดลองก็จะพบว่านะคะ เมื่อเพิ่มจำนวนถ่านไฟฉายในกระบะ ความสว่างของหลอดไฟฟ้าก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็การเบนของเข็มแอมมิเตอร์จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าปริมาณของกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าขึ้นอยู่กับจำนวนถ่านไฟฉายที่ใช้นั่นเองนะคะ ยิ่งเราเพิ่มจำนวนถ่านไฟฉายขึ้นมากเท่าไหร่นะคะ ความสว่างนะคะ ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วบอกด้วยนะคะ
เห็นแล้วครับ
เออเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าต่อนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคำถาม ใช้การทดลองนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าโดยมีถ่านไฟฉายในกระบะหนึ่งก้อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้าและเข็มของแอมมิเตอร์จะเป็นอย่างไรนะคะ เขียนว่าหลอดไฟฟ้าจะสว่างและเข็มของแอมมิเตอร์จะเป็นไปจากเส้น ขีดศูนย์นะคะ ข้อสองก็คือเมื่อเพิ่มจำนวนถ่านไฟฉายในกระบะจากหนึ่งก้อนเป็นสองก้อนนะคะ หลอดไฟฟ้าและเข็มของแอมมิเตอร์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะคะเขียนว่าเนื่องจากวงจรไฟฟ้าได้รับพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนะคะจึงมีกระแสไฟฟ้าผ่านในวงจรมากกว่าเดิมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยหลอดไฟฟ้าจะสว่างมากขึ้นและเข็มของแอมมิเตอร์จะเบนไปมากกว่าตอนที่ผ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อสามนะคะถ้าสลับระหว่างแอมมิเตอร์กับหลอดไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าเข็มของแอมมิเตอร์น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะคะนักเรียนเขียนว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะกระแสไฟฟ้าที่ผ่านแอมมิเตอร์และหลอดไฟฟ้าเป็น กระแสไฟฟ้าเดียวกันนะคะจึงมีค่าเท่ากันและมีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเป็นทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะ